หลายท่านนะครับเพื่อนๆสมาชิกหลายท่านบอกว่านะครับแค่ท่อ PVC นะครับ ทำไม ใครๆก็ทำได้นะครับทำไมมันต้องยุ่งยากด้วยแค่ตัดท่อแล้วก็มาเอากาวมาติดมาต่อกันนะครับเพื่อนๆสมาชิกคงจะคิดน้องๆคนใหม่ที่ดูข้างๆที่เคยเข้ามาดูอาจจะคิดในลักษณะอย่างนี้นะครับแต่ว่า เพื่อนๆสมาชิกคิดว่านะครับก่อนที่เราจะมาทำแต่ละรุ่นแต่ละอย่างแต่ละตัวนะครับเราต้องออกแบบเราต้องศึกษานะครับเราต้องวิธีคำนวณระยะสั้นระยะยาวการวางกรวยและก็ลำกล้องพวกนี้ทุกยุคอย่างนะครับกว่าจะได้สัก1เซตหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับแต่ละรุ่นนะครับมันต้องใช้เวลาเท่าไหร่เพื่อนๆสมาชิกไม่เข้าใจนะครับวันนี้นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับผมจะมาเสนอนะครับมาทำคลิปให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูนะครับ คลิปนะครับห้องเผาไหม้นะครับรุ่นใหม่หรือว่าตัว ท่อรังเพลิงรุ่นใหม่นะครับที่ผม คิดขึ้นมานะครับวันนี้ผมจะมาอธิบายจะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆสมาชิกเผื่อท่านใดที่สนใจกับท่อรังเพลิงสูตรใหม่ที่ผมทำขึ้นมาไปดูครับ สวัสดีครับสมาชิก PVC Gas ทุกท่านครับมาเจอกับผมอีกแล้วครับในช่องบาโจ9193 DIY Pvcgas นะครับตามคลิปที่ผมจั่วไปนะครับผมครับก็น้องๆหรือบางท่านบางคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอในช่องของผมนะครับเขาไม่เข้าใจนะครับว่ามันแค่ท่อ PVC ธรรมดาเท่านั้นเองแค่ตัดแล้วเอากาวมาต่อมาติดมาต่อกันมันก็ใช้ได้นะครับใครๆก็ทำได้นะครับบางท่านก็คิดผิดนะครับส่วนมากคนที่ทำแล้วก็จะรู้ว่า ไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับมันว่าคือว่าไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเราครับนะก็ความคิดแต่ละคนมันก็แตกต่างครับบางคนก็นะครับก็รู้ว่ามันจะยากนะครับ บางคนเราคิดว่าง่ายนะครับแต่พอลงมือทำแล้วมันก็จะรู้เองนะครับบอกว่ามันยากหรือง่ายนะครับกว่าจะได้สักหนึ่งเซตนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาให้ผู้สมาชิกครับแบ่งปันข้อมูลนะครับท่อรังเพลิงหรือว่าห้องเผาไหม้สูตรใหม่นะครับที่ผมคิดขึ้นมานะครับก็ตัวนี้จะเป็นตัวสั้นเหมือนเดิมครับจะเป็นท่อรังเพลิงสั้นนะครับระยะที่ 20 เซนติเมตรนะครับคลิปก่อนผมทำไปแล้วนะครับตัวที่เป็นตัว Impact M4 นะครับตัวนั้นก็จะเป็นท่อรังเพลิงความยาวอยู่ที่ 20 เซนเหมือนกันนะครับแต่ก็จะใช้ท่อรีดนะครับแล้วก็ใช้ข้องอใช้ข้อต่อ3ทาง6หุนแล้วก็ใช้ข้องอ4หุนนะครับบอกวันวาล์วหลังก็จะเป็น6หุนนะครับแบบนั้นมันจะยาวเกินไปนะครับพี่ๆครับมันจะยาวอยู่ที่ 42.5 เซนนะครับมันจะยาวแต่ตัวนี้มันความยาวมันจะสั้นลงนะครับนะท่อรังเพลิง20 เซนเหมือนกันครับแต่ว่ามันจะสั้นลงมันจะอยู่ที่ 35.5 นะครับ 35.5 มันก็จะสั้นลง8เซนติเมตรนะครับถือว่าสั้นลงเยอะมากนะครับก็ตีว่าประมาณฟุตหน่อยๆนะครับ ถ้าเป็นตัวแบบตัวเก่ามันก็ประมาณก็ถ้าท่อรังเพลิง20 เซนเหมือนกันก็มันอยู่ที่ประมาณฟุตครึ่งนะครับเลยฟุตครึ่งไปแล้วนะครับก็ แต่คลิปนี้นะครับเพื่อนๆครับผมเลยมาแบ่งปันกับเพื่อนสมาชิกครับผมคิดสูตรใหม่ขึ้นมาเพื่อจะให้ประหยัดต้นทุนมากขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเราไปใช้แบบตัวเก่านะครับที่ผมทำอยู่ครับแบบไม่เจาะคือต้องใช้กรวยรีดด้วยนะครับตัวนั้นนะครับต้นทุนมันจะสูงขึ้นมาหน่อยนึงครับแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาตัวนี้นะครับต้นทุนก็มันจะลดลงนะครับมันก็ประหยัดลงหน่อยนึงแล้วก็แต่มันก็ยังสั้นด้วยนะครับความแรงก็พอๆกันนะครับแต่ว่าพูดถึงว่ามันจะสั้นมันจะสมส่วนดีขึ้นกว่าอีกที่เป็นแบบตัวยาวตัวเก่านะครับเพื่อนๆครับ อุปกรณ์ในการเตรียมนะครับก็ เหมือนเดิมครับ ในการที่เราทำท่อรังเพลิงครับหรือว่าท่อเผาไหม้ครับท่อที่เราใช้นะครับเราต้องเป็นท่อประปาเท่านั้นนะครับความหนาอยู่ที่ 13.5 นะครับเราจะเอายาวเท่าไหร่ก็ได้นะครับเพื่อนๆครับแต่ผมคลิปนี้ผมจะเอายาวแค่ 20 เซนติเมตรนะครับอุปกรณ์ต่อไปครับก็จะเป็น ก็ต่อ3ทางครับตัวนี้ผมจะรุ่นนี้จะไม่มีกรวยรีดนะครับกรวยรีดจะไม่มีครับผมจะทำเป็นห้องอัดอากาศนะครับเพื่อนๆครับเหมือนกับ ระบบของเครื่องยนต์ครับดูดอัดระเบิดคายนะครับเหมือนกันครับช่วงอัดแล้วก็ระเบิดของมันครับตรงนั้นผมจะเอาช่วงห้องอัดนะครับทำเป็นห้องอัดอากาศนะครับอัดความแรง เพื่อจะให้มันพุ่งโฟได้ดีกว่านะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้กรวยรีดอีกต่อไปนะครับและมันจะสั้นลงนะครับเพื่อนๆครับผมจะใช้ก็ต่อ3ทางครับเมื่อก่อนผมใช้ก็ต่อ3ทาง6หุนนะครับเพื่อนๆครับแต่ว่าต่อไปนี้ผมจะไม่ใช้ ก็ต่อ3ทาง6หุนนะครับสำหรับตัว รังเพลิงชุดใหม่นะครับนะผมจะใช้ก็ต่อ3ทาง1นิ้วนะครับนะแล้วก็ ตรง มันจะมีตรง3ทางครับมันจะเป็น6หุนเหมือนเดิมครับแต่ว่าตัวที่ใส่ตรงนี้มันจะเป็น1นิ้วนะครับเพื่อนๆครับนี่คือข้อต่อ3ทาง1นิ้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็น6หุนนะครับเพื่อนๆครับ3ทาง1นิ้วตรงนี้ลด1 6หุนนะครับวิธีวางกรวยเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆครับเขาใช้กรวยลูกข่างเหมือนเดิม1กรวยนะครับก็ใส่ลงไปนะครับให้วางระยะอยู่ที่8เซนติเมตรเหมือนเดิมครับจากตูดกรวย มังมา มาห้องที่2ครับขอบห้องที่2ให้ได้8เซนเหมือนเดิมครับเพื่อนๆสมาชิกครับหลังจากนั้น ก็ต่อ3ทางนะครับผมจะตัดเหมือนเดิมครับเห็นไหมครับตัดตรงนี้นะครับตัดตรงนี้นะครับเพื่อจะเอา ข้องอ4หุน มายัดอีกทีนะครับเพื่อนๆครับผมข้างในนะครับนะตัวข้างในขอบตรงนี้นะครับนะพูดถึงว่าขอบตรงนี้ครับผมจะเจียเป็น paper ก่อนจะยัดเข้าไปนะครับเจียเป็น paper เป็น paper นะครับถ้าไม่เป็น paper มันจะเป็นขอบนะครับทำให้แรงดันมันพุ่งไหลไม่ดีนะครับเราต้องเจียขอบไว้เป็น paper นะครับติดกาวเพราะว่าท่อ1นิ้วนะครับก็ต่อ1นิ้วครับสวมกับท่อ นิ้วครึ่งครับมันจะสวมได้พอดีนะครับฟิตหน่อยนะครับหรือว่าพอดีพอตากาวแล้วมันจะยึดแน่นได้พอดีนะครับตากาวทั้ง2ชิ้นครับเราตาท่อ นิ้วครึ่งนะครับแล้วเรามาตาตรงก็ ต่อ3ทางด้านในก็ที่เราจะติดครับตาทั้งสองด้านทั้งสองตัวนะครับแล้วก็ยัดตัวนี้เข้าไปนะครับ ยัดเข้าไปครับมันก็จะแน่นนะครับเพื่อนๆครับส่วนตรงนี้นะครับนะก็งอผมก็จะตัดเป็นปากฉลามเหมือนเดิมนะครับปากฉลามนะครับแต่ให้มันสั้นลงหน่อยนะครับเพื่อนๆครับ หลังจากนั้นผมจะใช้ไฟมาลนมาเผาตรงนี้เหมือนเดิมก็มันอ่อนนะครับพออ่อนเสร็จปุ๊บครับผมจะเอาข้องอตรงนี้นะครับตากาวตาท่อก่อนแล้วก็ยัดลงไปนะครับ พอยัดลงไปให้มันแห้งเย็นดีแล้วนะครับหลังจากนั้นผมก็เอาผง PVC มาโรยรอบนะครับผง PVC มาโรยรอบหลังนั้นก็เอาเดินกาวร้อนครับเดินกาวร้อนให้หมดนะครับเพื่อเสริมความแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับพี่ครับส่วนด้านท้ายนะครับวาล์วหลังนะครับก็จะเป็นวาล์วหกหุนเหมือนเดิมครับแต่ว่าเราจะเอาวาล์วหกหุนมายัดทีเดียวมันยัดไม่ได้นะครับพี่ครับผมจะใส่นะครับ ผมจะใส่วาล์ว ตัววาล์วหกหุนนะครับผมจะยัดหกหุนไปก่อนนะครับยัดหกหุนเข้าไปก่อนตรงนี้นะครับมันจะเป็น3ชั้นดูในรูปนะครับยัดหกหุนลงไปนะครับ ตัดให้ได้5เซนครับยัดตรงนี้ตรงนี้มันจะได้แค่2เซนมันจะเหลือไป3เซนนะครับหลังนั้น <coughs> เอาก็ต่อตรง6หุนนะครับตัดให้ได้3เซนเหมือนกันครับแล้วก็ยัดครอบเข้าไป6หุนนะครับแล้วทีนี้พอยัด6หุนแล้วปุ๊บมันจะยัดกับท่อ1นิ้วมันยังยัดไม่ได้นะครับเราต้องไปตัดนะครับเราต้องไปตัดท่อ1นิ้วนะครับความหนาอยู่ที่ 8.5 นะครับเพื่อจะ มายัดครอบอีกทีนะครับครอบข้อต่อตรงที่เรา มาใส่ตรงวาล์วนะครับเพื่อจะให้มันหนาขึ้นเวลาเรายัดเข้าไปครับมันจะแน่นเปี้ยนะครับแล้วทีนี้ วิธีการยัดท่อ1นิ้วมาใส่ตรงบนวาล์วตรงนี้นะครับผมก็ใช้ไฟมาลนก่อนนะครับเผาให้มันอ่อนแล้วก็ตากาวแล้วก็ยัดเข้าไปนะครับสวมเข้าไป พอเสร็จปุ๊บมันจะสวมตรงท่อ1นิ้วไม่ได้นะครับสักครู่นะครับ ครับมาต่อเลยนะครับพอยัดนะครับ3ชั้นแล้วนะครับตรงบนวาล์วนี้ก่อนที่มาสวมตรงนี้ครับผมจะใช้แก๊สหรือว่าความร้อนครับมาเป่าตรงนี้ให้มันอ่อนก่อนนะครับพออ่อนเสร็จปุ๊บครับทากาว ทั้งตัวที่เป็น3ชั้นตรงนี้ตรงเป็นวาล์วครับแล้วก็ ต่อที่เราลนไฟครับทากาว2ชิ้นแล้วก็ยัดเข้าไปนะครับก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับก็ความยาวก็เหมือนเดิมครับ <coughs> ที่ผมเน้นย้ำไปว่ามันแค่ 35.5 นะครับมันจะสั้นนะครับฟุตหน่อยๆนะครับเพื่อนๆครับก็จะสั้นกว่าตัวที่เป็นแบบเก่านะครับแล้วมันมีดียังไงนะครับตัวนี้นะครับทำไมรุ่นก่อนมันมีกรวยแบบกรวยรีดทำไมตัวนี้ไม่มีกรวยรีดคือตัวนี้นะครับมันจะเป็นอ่องอัดอากาศนะครับอ่องอัดอีกทีนะครับโดยใช้ท่อมันเป็นท่อนิ้วครึ่งอยู่แล้วครับพอใส่ข้อต่อ ที่เป็น3ทางตัวนี้จะเป็น1นิ้วครับมันจะทำให้ห้องที่2มันเล็กลงไปอีกครับพอเล็กลงไปอีกมันก็สามารถจะอัดแก๊สอัดความแรงได้มากขึ้นนะครับแล้วแก๊สมันก็จะวิ่งได้ดีกว่าโฟดีฝ่านะครับโดยตรงเข้าสู่ลำเลยนะครับโดยต้องไม่ต้องผ่านกรวยรีดนะครับก็ผมคิดว่านะครับเดี๋ยวทำเสร็จก็จะไปทดลองให้เพื่อนๆได้ดูครับแต่คิดว่ามันจะแรงกว่านะครับแล้วเพื่อนๆสมาชิกสงสัยว่าแล้วทำไมพี่ไม่เจาะไปเลย <laughs> นะครับ ถ้าเป็นท่อรังเพลิง20 เซนติเมตรครับแบบนี้มันเจาะไม่ได้นะครับเพื่อนๆครับสาเหตุที่เจาะไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่ามันสั้นเกินไปครับห้องที่2มันสั้นเกินไปมาเจาะมันเจาะไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านจะเจาะ ก็เจาะได้ก็อยู่ที่ความสามารถของเพื่อนๆสมาชิกแล้วกันนะครับอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับเพื่อนๆสมาชิกก็ไปต่อยอดได้อันนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกครับแต่วันนี้ผมเป็น guideline ให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับได้ดูว่า ท่อแบบใหม่ มันเป็นลักษณะนี้ครับคือห้องอัดห้องที่2มันจะเล็กลงมานะครับแก๊สวิ่ง flow มันจะ flow ดีได้ดีขึ้นนะครับ ผ่านเข้าในข้องอนะครับแล้วทีนี้มันก็จะได้ทั้งหมดลูกได้ทุกเบอร์นะครับ6มิล8มิล10มิล12มิล16มิลนะครับมันก็จะได้ทุกเบอร์เพราะว่า ห้องที่2มันไม่มีกรวยรีดนะครับข้อตรงนี้นะครับข้อต่อตรงนี้มันมีกรวยรีดครับมันจะเป็นห้องอัดนะครับแก๊ส พอการเผาไหม้ห้องแรกแล้วมาอัดห้องที่2ครับมันจะวิ่งโฟนะครับดันลูกได้ดีกว่านะครับแต่ความยาวลูกเดี๋ยวก็ไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผู้สมาชิกครับความยาวเราต้องใช้ความยาวเท่าไหร่อันนี้แต่ว่าความยาวมันคงจะไม่เหมือนกันกับที่เป็นท่อรีดนะครับผู้สมาชิกครับก็ ออกแบบรูปทรงครับแต่ผู้สมาชิกครับก็ เราจะใช้แก๊สท้ายไม่ได้นะครับต้องเป็นแก๊สหน้าอย่างเดียวสำหรับตัวนี้นะครับผู้สมาชิกครับท่อรังเพลิง20 เซนแบบที่เป็น ท่อรังเพลิงแบบ ตัวใหม่ที่ผมออกแบบนะครับเพื่อนๆครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครับมันจะสั้นนะครับมันก็เล็กกระทัดรัดได้ดีกว่าตัวที่เราไปใช้กับท่อรีดที่ผมเคยทำเมื่อครั้งก่อนนะครับนะอันนี้ออกแบบตัวใหม่นะครับนะเดี๋ยวผมออกแบบเสร็จนะครับผมจะไปทดลองให้กับผู้สมาชิกว่า มันดีหรือเปล่ามันดีกว่าตัวที่เป็น ท่อรีดหรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับก็ ตัวนี้ผมจะเป็นต้นแบบนะครับต้นแบบสมาชิกขอมานะครับให้ผมทำงบน้อยราคาที่ไม่เกิน10ใบแดงครับเดี๋ยวผมจะทำตัวนี้ให้ดูเป็นต้นแบบนะครับว่ามันจะสวยงามขนาดไหนและว่ามันจะ แรงใกล้เคียงกับตัวที่เป็น ตัวที่เป็นท่อรีดหรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับก็ไปดู คลิปหน้าแล้วกันนะผมทำเสร็จก่อนนะครับเพื่อนๆครับก็เราจะใช้บอลวาล์วก็ได้เราจะใช้วาล์วออโต้ก็ได้นะครับแต่ว่าการเจาะตรงนี้นะครับถ้าเป็นบอลวาล์วก็เจาะ4เซนนะครับจากขอบนี้ไปตรงนี้นะครับถ้าเป็นวาล์วออโต้เราต้องเจาะลึกลงมา5เซนให้มันยาวกว่านะครับเพื่อนๆครับก็เพื่อนๆสมาชิกคงเข้าใจแล้วนะครับ คลิปนี้ผมมาแบ่งปันกับเพื่อนสมาชิกครับ ท่อรังเพลิงหรือว่าท่อเผาไหม้สูตรใหม่นะครับที่ผมทำขึ้นมานะครับมาแบ่งปันกับเพื่อนสมาชิกถ้าเพื่อนสมาชิกสนใจอยากจะทำก็ทำได้ครับไม่ว่ากันครับเอามาแบ่งปันกับเพื่อนสมาชิกนะครับคลิปนี้มีประโยชน์ก็10ไลค์เหมือนเดิมครับท่านใดที่ดูคลิปแล้วยังไม่กด Subscribe ก็กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆมาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมี คลิปมาลงให้กับเพื่อนสมาชิกใหม่ๆเรื่อยๆนะครับเพื่อนสมาชิกก็จะไม่พลาดเวลาผมลงคลิปวิดีโอนะครับเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนสมาชิกครับมีสาระมากกว่าเหมือนเดิมติดตามคลิปหน้าครับสำหรับ ห้องรังเพลิงสูตรใหม่ของผมนะครับที่จะมาทำเสร็จปุ๊บก็จะมารีวิวให้กับเพื่อนสมาชิกได้ติดตามนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ